พี่เนน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมามีของเสิร์ฟวันนี้
ไม่มีวันนี้มาซื้อวันนี้มาซื้อ
เนนน้อยมาซื้อ
วันนี้มาซื้อ
เห็นไหมวงการพระเครื่องนะครับก็มีแบ่งปันและซื้อกันไปซื้อกันมาใครมีของเข้าก็โทรหานี่ผมโทรเรียกพี่เขามาว่าผมมีกีบบัวนะครับมีพระกีบบัวหลวงปู่โตเข้าสององค์ดูก่อนลูกพี่
วันนี้มาซื้อ
อันที่สองนี่ ดูน่าจะซื้อดีเปล่าพี่เนนนี่แหละครับคนที่พี่ชายผมคนที่เอาพระ คุณแม่บุญเรือนนะครับมาขายผม800 บาทนะครับได้กำไรไปก็20,000 กว่าบาทนี่แหละครับคนนี้นะครับมาอีกแล้วแต่วันนี้พี่เขาขอมาแบ่งนะครับ มาลองดูกัน
เท่าไหร่เท่าไหร่
เอาคู่นี้ขอ29 29,000คู่นี้เปิดไว้29,000คำนวณดูตกองค์ละอะไร14 14 5ขายได้องค์ละ20อ่ะ28แบ่งมุมอยู่แล้ว
เงียบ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 ช่วงตลาดเงียบ
เงียบหมดแหละเงียบแต่ว่าราคามันก็ได้ไหมซื้อมาก็นี่เรากำไรองค์500จริงๆ
เงียบ เอาราคาเน้นๆมา
กำไรองค์500เอง
เอาราคาเน้นๆมา
เอา28 5แล้วกัน
โหลด500
ก็ลด500 ก็ได้500อ่ะทุน28เอาดีๆโอ้ดูดิต่อเอา500จริงๆนะ
28ไป 28
อย่างไว้เขาได้ค่าข้าว
มาไปอันนี้จบให้
ไอ้
อันนี้จบให้
พี่น้อยจบจริงครับนี่ฮะ นี่ก็เป็น28 5เนี่ยหมุนอีกหมุนเข้าเมื่อกี้อีก
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เปิดไว้145,000
โอ
ถ้าไม่ไหวยอมก่อน
้
เพิ่งซื้อเมื่อกี้เลยอันนี้แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ก็พี่เขามาแบ่งให้ นะครับ
130,000ได้ไหม
3เลยเหรอ145,000แต่ต่อ15,000 130,000โดนจะ
เอ้ย
จบให้130,000เอา
เฮียโดนเฉย
มาต่อโดนครับมา
โอ้ย
เฮ้ยต้องซื้อ
ทำไมโดนง่ายจังเลย
นี่มีบัตรให้บัตรหนึ่ง
ทำไมโดนง่ายจังเลยวันนี้
โอ้พระสวยพี่มันก็ธรรมดาหิวนะไปเที่ยวมานานเที่ยวมาหลายวัน กลับมาเฮ้ยเงินปลดมาแล้วดิชัดเจนเลย วันนี้ตั้งใจมาซื้อเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่นั่นเลย
นี่เห็นไหมครับก็ ในวงการนะครับพี่น้องนะครับทุกที่แหละครับเขาก็แบ่งกันได้อยู่แล้วมีมุมเขาซื้อกันหมดแหละครับไม่มีว่าจะมาจัดฉากมาอะไรหรอกครับนี่ชัดเจนนะครับพระเครื่องนะครับลองดูนะครับหรือไม่คนที่บอกว่าซื้อกันหลอกซื้อกันอะไรเนี่ยมาดูที่มาเดินดูที่สนามนะครับนะครับสนามพระเครื่องนะครับอันนี้อยู่ที่
อันนี้
SC สายใต้นะครับ SC สายใต้หนึ่ง
150,000บวก130,000เป็นเท่าไหร่ นี่นะ150,085นะ
ใช่ 108,000
150,000
158,500 158,500นี่ฮะ
เรื่อง
อ๋อ โอเคเดี๋ยวให้พี่เขาจ่ายตังค์ก่อนนะครับ รับมาเลยพี่ มีอะไรมาแบ่งด้วยนะ
นะ
ช่วงนี้ซื้อตลอดซื้อดีที่สุดแล้วผมเนี่ย
ใช่เปล่า
บอกเลย เอาซื้อดีขายเนี่ยกำไร
อันนี้ 100,000เดี๋ยวโอนให้อีกก็ได้อีก
อีก58,500
โอเค
โอเคนี่แสนท้วนนับมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
นับมาแล้ว
เราไม่เสียโอเคขอบคุณพี่เนนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
หวานเจี๊ยบ